เบื้องหลังละครสิเหน่หาส่าหรีค่ะ น้องริชชี่ค่ะ เต้นรำนะสวยสุดๆเลยล่ะค่ะ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ